วันข้าราชการพลเรือนปี 2565 ท่านผู้ฟังคะ วันข้าราชการพลเรือนเริ่มต้นขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2522 ซึ่งเป็นปีที่องค์กรกลางบริหารงานบุคคลต่างๆของรัฐ และสมาคมที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการพลเรือนได้หารือกัน ที่จะให้มีการจัดงาน เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีแห่งการใช้กฎหมาย ว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือน ในที่สุดจึงได้ร่วมกันจัดงานสัปดาห์การบริหารงานบุคคลขึ้น ระหว่างวันที่ 1-7 เมษายน จากการจัดงานดังกล่าวนับเป็นจุดเริ่มต้นที่องค์กรกลางบริหารงานบุคคลต่างๆของรัฐ และสมาคมที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการพลเรือน ได้เห็นพ้องต้องกันว่า ควรจะมีวันข้าราชการพลเรือนขึ้นมา และควรถือเอาวันที่ 1 เมษายนของทุกปี เป็นวันข้าราชการพลเรือน เพราะเป็นวันที่ได้มีการประกาศบังคับใช้กฎหมาย ว่าด้วยระเบียบข้าราชการฉบับแรก คือพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช 2472 นอกจากนี้การถือเอาวันที่ 1 เมษายนของทุกปี เป็นวันข้าราชการพลเรือน ยังเป็นการแสดงกตเวทิคุณสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ในพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ซึ่งเป็นผู้ทรงวางรากฐานระเบียบข้าราชการพลเรือนไทยสมัยใหม่ขึ้นมาอีกด้วย ในปีนี้สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือกพ.กำหนดจัดงานวันข้าราชการพลเรือนประจำปี 2565 ในหัวข้อ 1 เมษายนวันข้าราชการไทยร่วมใจเพื่อประชาชน เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์และมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 โดยมีการงดและปรับเปลี่ยนกิจกรรมในหลากหลายรูปแบบตามความเหมาะสม เพื่อยกย่องเชิดชู รวมทั้งเผยแพร่เกียรติคุณของข้าราชการพลเรือนดีเด่น ตลอดจนจัดกิจกรรมเผยแพร่ผลงานของข้าราชการและส่วนราชการ การให้บริการประชาชน และการสร้างความเข้าใจอันดีแก่ประชาชน ต่อบทบาทหน้าที่ของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพราะข้าราชการคือบุคคลที่ทำงานให้ประชาชนชื่นใจ